ทุกคนดูกันแบบ Tier Gaming X6 ดูเกมรถแข่ง รอบสุดท้าย
ตกต่ำ
ฮะ
ก็ คนเกียร์ก็คือ โอ้ย เกมที่สุดในโลกนะ เกมที่เจ๋ง เอ้าอะไรวะ อืมสนละ เกมที่สุดในโลก โอ้ย ทำไม
น้องพุธอยู่บนเตียงเลยน้องพุธ
เราพูดอยู่บนเตียงอยู่เราไม่ต้อง เออเล่นได้
ปิดเสียง
อืม อืม เกิด โอ้ย เกมที่สุดในโลกนะ
อ่ะไปไหนลูกไปฉี่เหรอ อ่ะเปิดไฟลูกไป
อยาก
ผมต้องกดกระโดด
กดกระโดดคืออันนี้
กดกดกระโดดไม่ใช่เดินไป
กดแล้ว กดแล้วโอเคเล่นเกมใหม่
ผมแข่งอันนี้ให้จบ
มาใหม่ จะ ไปเถอะเพื่อน โอเค ไม่ทัน ทำไงอ่ะ มาถึงจุดนั้นแล้วทำไง อืม ทีผมเลย โอ้ย ลืม
กินน้ำ
มันขึ้นต้นว่าแมปเกรียนที่สุดในโลก โอ้ยทำไม โอ้ย อืม
อืมอย่าโมโหมาก
ถ้าโมโหจริง โอเค
ไม่เลือดเข้าสมองเดี๋ยวสมองแตก
ข้าวที่เคยเป็นเหรอ
อืม นั่นนะมั้ง อาเดียเคยทำคิ้วด้นไปแล้ว อาเดียรู้สึกได้ในในหัว
ออกดีกว่า เกรียนที่สุด
กูไม่ไปฉี่หรอ
ในโลก ได้เกิด ตอนนี้อยากกินของหวาน กินของอร่อย อันนี้นั่นบอกพูดว่า ยามมากได้ ข้าวเหลือยัง ข้าว เอาแล้วพูดจะกินข้าวเนี่ย
อืมไม่กินลูกพรุ่งนี้ค่อยกิน ถ้วยข้าวเดิมลูกอะยังกินไม่หมดอยู่ข้างล่าง
เอ๊ะ
อยู่ข้างล่าง
อืม
เทียไปเอามาให้เขาหน่อย
อะไรอ่ะ
ถ้วยข้าวน้องพุธ มีฝาชีครอบอยู่
อ๋อ
เออ
เติมข้าวมาด้วยนะ เติมไม่อิ่ม
ข้าว ข้าวเยอะแล้วลูกพูดกับอาเทียดีๆให้อาเทียไปเอาให้อ่ะ
แต่อย่าอาเดียแป๊บนึง
เอาฮอทดอกใส่ มาด้วยสองอันนะ
อืมแม่ครับมันต้องนึ่งนะแม่ยังไม่ได้แกะ
ไม่ใช่ ไม่เป็นไรเขานึ่งสุกมาแล้ว
เหรอ
เออก็เอาใส่มาด้วยสองอันนะ เอาไหม
อืม
ไป
โอ้โห ใช้ตอนนี้
ย่าจะไปไหว้พระแล้ว
เดี๋ยวเทียไปในไอ้นี้ให้จบ แล้วก็ลงคลิปเลย
ก่อนเทีย
น้ำพุดรอก่อน
โอเค ไปละ
ถ้าเขานอนไม่หลับเขาคงไม่ได้กินข้าว
อืม
นี่
อุ้มเบียร์มาทำไม
เจียเอ้ยไม่ดึงหงอกแม่แล้วหงอกเต็มหัว
ดึงตอนนี้แม่เฮียมองไม่เห็น
ไม่ใช่ กลางวัน
เออเดี๋ยวดึงให้
พรุ่งนี้โดนโดนจับเหวี่ยง
ไปไปเอาข้าวมาให้เขา
รู้ชีละ
มีชินจัง มีชินจัง ไก่
ไปเฮีย
สามสิบวิ เวลาใกล้หมดแล้วขอให้หมดเร โอ้โห สองร้อยห้าสิบ น้ำพุนเอาไส้กรอกสามชิ้นใช่ไหม
เออมามามาหนูด้วยของหนูด้วย
สอง
สี่
หนูขอด้วย
ภูมิสี่ของภูมิหนึ่งชิ้นพอ
เอาเอาทำไมอ่ะ ไข่ดาวด้วยแล้วกัน
ไม่ต้อง
อืม
คุณจะกินข้าวด้วยเหรอ
อืม
งั้นหนูขอไส้กรอกอันนึง
ก็ ก็เสร็จก็ก็ก็
ไส้กรอกอันหนึ่ง
ก็ไข่ดาวอันนึงไส้กรอกคนละอัน
เออ
แล้วก็ข้าวถ้วยข้าวภูมิด้วยไป
กี่โมงแล้ว แม่เที่ยวขอกินข้าวรอบดึกนะ
เออกินมากมันอ้วน
แก้มบวมเลย
เออแก้มก็บวม ไส้กรอกไม่ต้องทอด ข้าวอยู่ในตู้เย็นแล้ว
โอ้โห ใจของเรา
ไซตามะ
หนูก็ได้นอนได้อยู่นะ
เร็วๆเขาจะหลับแล้ว
ใครใครจะหลับ
เดี๋ยวเราหนอนมันมัน
โอเค
นุ่ม
ปิดถังแก๊สเลย
ไอ้เทียทอดอะไร
ไข่ดาว
ไข่ดาว
ไข่ดาวให้ภูมิ
ภูมิอย่างคนเดียว
ภูมิอันนึงแล้วก็ไส้กรอกอันนึง
แล้วภูมิอ่ะ ภูมิเอาไหม
เอาก็ใส่ไข่ดาวอันนึงไส้กรอกอันนึงน้องน้องพุดก็เอาไส้กรอก ไข่ดาวเอาก่อน
เอา
กินให้หมดนะ
ภูมิไข่ดาวกี่ฟอง
ฟองเดียว
ก่อนจบไปแค่นี้ สวัสดีครับ โอ้โห จบโคตรเร็วเลย